อ่า โอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมธนธนชูชัยยังนะครับ วันนี้ อ่าเช้านี้อยู่กันที่วัด ทุงบอกนะครับ อยู่บริเวณของอ่าตรงนี้เป็น อ่าศาลาประชาคมนะครับเดี๋ยวเราจัดประชุมของหมู่ที่ห้านะพี่เกียวนะนะครับ แล้วก็อ่าวันนี้เนี่ยก็อยากจะอ่าสื่อสารนะครับผ่านคลิปนี้ไปยังเพื่อนๆหลายๆฐานเลยทีเดียวครับเพราะว่ามีกิจกรรมในพื้นที่ของหมู่ที่ห้านะครับตำบลน้ำมอบุญอำเภอจุฬาภรณ์นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอ่าฐานอ่าผู้ใหญ่นะครับโชคชัยก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปก่อนหน้านี้แล้วแหละนะครับว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอ่าดีๆในพื้นที่ของหมู่ที่ห้าเรานะครับ แล้วก็อ่าแขกคนสำคัญนะครับที่จะมาพบปะกับพวกเรานะครับก็คือทางพี่วราพรนะครับ เดี๋ยวให้พี่ก็ได้แนะนำตัวนะครับ แล้วก็พูดถึงอ่ากิจกรรมในวันนี้นิดนึงนะครับพี่ครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ เจวราพรแก้วสวัสดิ์นะคะกับวันนี้ก็มีกิจกรรมเรียงเรียงหนำจ้าตอดป้าป๋าผืนสมุนไพรกระสมนะคะการเรียกก็เรียนเชิญนะคะ ผู้มีจิตศรัทธานะคะ มารวมเป็นส่วนหนึ่งก้องอ่านบุญในวันนี้นะคะค่ะ
ครับโอเคครับอ่าเรียกพี่เขี้ยวนะนะพี่เขี้ยวนะเออเออพี่เขี้ยวครับวันนี้เนี่ย อ่าเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตีแต่ไรตั้งแต่ไรครับกิจกรรม
อืมเริ่มจากเก้าโมงเช้าถึง สิบห้านาฬิกาจุดสามศูนย์ค่ะ
อ่าก็บ่ายบ่ายตาม
ค่ะ บายบายบาย
บ่ายตาม
เดี๋ยว
อ๋อห้าโมงเย็นนู้นอ๋อสิบเจ็ดนาฬิกา
อ่าห้าโมงเย็นค่ะ ค่ะ
โอเคครับ
สิบเจ็ดนาฬิกา
ตั้งแต่ อ่า
เก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ถึงใช่ค่ะ
เออห้าโมงเย็นนะครับอ่าการไล่ไล่คนนะครับที่เข้าเข้ามาอ่าแล้วแล้วก็อ่าผมเนี่ยได้ต่อท้ายนะครับคุยโทรนัดกันก็ว่าเออเดี๋ยวก่อยข้าวมาก่อนเถียงก่อนเถียงก็ไล่ท้ายเหมือนกันครับแต่อีกฐานหนึงครับอ่าผมอยากปลาว่ะอยากปลาว่ะนะ
เย็กป้าก็ได้ยายก็ดี
อยากปลาว่ะ <laughs> ปะติ้งครับปะติ้งมาแต่เช้าเลยนะครับปะติ้ง
ค่ะมาว่าเจ้า
วันนี้ มารวมกิจกรรมตั้งแต่ป่าได้แล้วครับปะติ้ง
อืมมาตั้งเด็กกลมกลู่เด็กที่เจ็ดกลึงเนาะ
<laughs> เยอะเก่ง
อืม
ได้ก้าวว่าตำนมตำไรมามานี่กัน
ตำ ตำเหนียวบ้ารั่วตำเหนียวว่ากล้วยตำแต่งต้มนุ่มกอม
เยี่ยมปะติ้ง นี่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 ฝีมือปะติ้งทำมาเลย
มัน เน้นกุ้ยมือปลาดิ้งเออมัน
ครับ
กันนี้กุ้ยมือปลาดิ้งอันนี้ กุ้ยมือปลาเวียน
อืมก็ช่วยช่วยกันมาร่วมทบกัน
อืม ช่วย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 กันมา
นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่าร้านของปะติ้งกันเขาเรียนอยู่ที่นี่กันนะครับ
ล้านปลาดิ้งเรียนที่นี่
ครับ
เรียนอยู่ที่นี่
อืม เรียนเรียนอยู่กี่คนครับร้านปะติ้งเรียนที่นี่กี่คนเนี่ย
ล้านปลาดิ้งคนเดียวพอ
อืม
เรียนอยู่ปอรามแล้ว
อืมเรียนบทด้ามแล้ว
มันเดี๋ยว
นะครับ อ่ะวันนี้กันนะนายปาติ้งอ่าชวนสักนิดหนึ่งครับ เพื่อไว้ชวนเคยเข้ามาอ่ารวมกิจกรรมเราตอนนี้ก็ยังมีเวลานะครับต่างวันอยู่นะครับ
เหลือปาดิ้งก็ไม่รู้อีจวนก็อีกกันนั่นปาดิ้งเชิญนายอำเภอแล้วป้านายอำเภอมารวม กัน มันแน่
เออกูติ้งเชิญจุดใหญ่เลยนะปาติ้งนะเออนี่
มันก็เชิญเชิญจุดใหญ่
นี่ทัศนะเพื่อมาดีใจไหม
ดีใจแต่ถ้าถ้านายอำเภอไม่มาปะดิ้งเตี้ยหน้าเด็กอยู่ในบัตรซี่เด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเลย
เออก็ว่ากันแต่ว่าผม
มัน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมแชร์คลิปนี้ไปในในนู่นนะ
อืม
ใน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 ชมรมอ่ามันมีชมรมผู้ใหญ่กับนั่นเป็นกลุ่มอยู่ในอำเภออยู่ในนั้นกันแต่ปาติ้งก็วันนี้เดี๋ยวผมขอ้แชร์ไปนะ
ได ได นายอำเภอต้องมานะนายอำเภอนะ
โอเคพี่เกี้ยวครับเดี๋ยวโอเคอ่าได้ได้พูดคุยถึงวัตถุประสงค์กล่าวๆนิดนึงเดี๋ยวพี่เกี้ยวอ่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทำกิจกรรมหรือว่าเดี๋ยวกิจกรรมพวกนี้ขึ้นมานี่เผื่อเผื่อได้ครับ
อืม เพื่อหารายได้พัฒนาการศึกษาโรงเรียนบ้านตรงบอกอะค่ะ
อืมครับก็คือเรื่องงานว่าโรงเรียนเนี่ยของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่
ค่ะ
เราได้ก้าวกันอยู่แล้วว่านักเรียนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะพี่แก้วนะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็ต้องการที่จะหาทุนสักคนหนึ่งที่จะไปช่วยดูแล
ใช่
ในการจ่ายจ่ายของโรงเรียนนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นงานบุญกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ชุมชนได้มีส่วนร่วมกัน
ค่ะ
ประมาณนั้นนะพี่แก้วนะนะครับก็โอเคกันนั้นเดี๋ยวถ้าเป็นปื้อเราก็ไปอ่า
โอ้พี่เจนมานี่สวัสดีครับพี่เจน
แยกไปคุยกับผู้ใหญ่อีกครั้งหนึงนะครับการสำหรับเทปนี้นะครับอ่าผมก็มา
ดู
คุยนะครับปีเกี้ยวก็ต้องมีภารกิจนะครับปะทิ้งก็ต้องไปรับแขกรับคนนะครับผมเองก็ดึงทางช่องฐานมาเพื่อที่จะได้พูดคุยได้สั้นๆกันช่วงแรกก่อนนะครับเดี๋ยวก็เทปต่อไปนะครับน่าจะเดี๋ยวได้เชิญทางกันผู้ใหญ่นะครับ
ไปสวัสดีครับท่าน
ผู้ใหญ่จกใจนะครับจิตติรักนะครับมามาพูดคุยกับเราอีกเทปหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวพอฐานให้ยุ่งนะครับเดี๋ยวก็จะได้คุยในรายละเอียดเชิงลึกกันอีกครั้งนึงนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเราอยู่นะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์วันนี้ยังมีเวลานะครับเข้ามาร่วมงานงานบุญนะครับนะครับช่วยโรงเรียนนะครับบ้านถุงบอกของเรานะครับก็ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง คลิปนี้อยู่นะครับทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ